นองทองไหลมาเด้อว่าจังสั่นได้ที่ทานเอาขับพี่น้องเนาะ
เอาออกเนี่ย อืม ปองแป้งปองแป้ง อ่า อาจูบลองพูดนะ พูดกลางเว้น หึ
วันที่เท่าไหร่วะ
วันนี้วันที่ห้า
บริการที่มารับใช้ในงาน เจ้านี้ขอให้ทุกคนมีความสุขกายสุขใจ ได้รับใช้ เพื่อนชาวตาตลอดไป
คือสั่นแท้ครูบา
ฮะ
มันคือสั่นแท้
มือนี่มันเมื่อย
ถ้ามีอันนั้นอ่า
ไม้กันสั่น เพิ่งใช้ไม้กันสั่นนะ
ไม้กันสั่น
ไม้กันสั่นเจ้าดิ
บ่ได้ถือมา
อัน เบิ่งนี่มือเด้อ <laughs> มันเมื่อยเด้จ้ะ
สั่นมือหลายกว่าสั่นไฟอีก
บ่มัน ไปเบิ่งวิดีโอมันก็บ่สั่นดอก
บ่สั่นดอก
อืม มันตัดเองมัน ตอนจับแล้วสั่นเวลาเบิ่งวิดีโอแล้วคือสิบ่สั่น อุ่น ได้บ่ อ่า มาเบิ่งของพรเนาะ คักแน่แท้เจ้า มาเบิ่งของพร หลังจากจูดไปผ่านไป สองชั่วโมงเนาะประมาณนั้นเนาะ จูดนี่
กับบ่เอาไม้คุมเหงใช้ ลมแห้งกับเฮาบ่ได้เอาไม้คุมเหงใช้มันบ่มีลบแต่มันบ่มี
อืม ถ่ายตอนนี้ทำเก็บไก่ๆนะ จะในอยู่หนอกเขาวางบ่ได้แล้วเราเห็นนะ ยืนอยู่พี่ไก่ อืม มีฟันอยู่
อ่ะเฮก้อนหญ้ามุนมุนแล้วจะคอยลูกๆหลานๆไปละ ใช่เออ ในสนามฟังทาง
ก็มาเห็นก้อนโมแถวๆวันนี้ ว่าอาจารย์
เอาเพิ่นก่อนเพิ่นผู้บากก่อน เพิ่นพาเฮ็ดก่อน เออ เออแล้วจะเฮาจากลูกหลานเราจัดการ นี่ เป็นแล้วเนาะ ได้แล้วบอก
เออเห็นก้อนโมเลย
เห็นอยู่ เลย
ใช่รูปเดียวกันบอก
ตอนได้ไลน์นะ
ฮะเธออะไรอย่างนั้น
ให้สิเก็บมา จะอุมาแล้วบ่จะอุวะ ขี่รถเมล์บ่
อันนั้นนะครับ ให้ลูกหลาน
ให้สิเก็บมา พี่ดอก
มา
เอาเข้ามาวะนี่